ที่จะเลิก แต่มันก็ต้องเลิกนะครับ ผมเองก็คงจะต้อง คือชีวิตผมมีแต่ดนตรี ตั้งแต่ออกจากบ้านจากสุพรรณมา ไปเรียนฟิลิปปินส์ แล้วก็จะไปได้ตาหัวควายจากฟิลิปปินส์มานะครับ ตอนไป แรกๆนั้นปี 2519 เป็นปีที่เฟรดดี้อากีล่าออกเพลงอนัตมา ผมบอกกับตัวเองเลย ผมอยากเป็นนักแต่งเพลง วันนี้สิ่งที่ ถ้าหยุดวงคาราบาวแล้ว สิ่งที่ผมคงจะทำต่อก็คือ เป็นคนแต่งเพลงนะครับ ผมชอบแต่งเพลงแล้วเป็นสิ่งเดียวที่ ผมทำได้ ผมเล่นดนตรีก็ไม่ได้เก่งร้องเพลงก็ไม่ได้เพราะ แต่สิ่งที่ผมเขียนออกมาจากความรู้สึก ได้ฝากผลงานไว้ให้กับวงคาราบาวนั้น ผมคิดว่า มันคงอยู่ต่อไปอีกเป็นร้อยๆปี พวกเราอาจจะไม่อยู่แล้ว แต่บทเพลงของพวกเรายังจะอยู่ต่อไป ผมงงนะครับว่าผมไม่รู้ว่าผมจะหยุดยังไง แต่มันก็ต้องหยุดนะครับ มันเป็นสัจธรรม ก็ไม่เป็นไร อาจจะมี 45 ปีก็ได้ใช่ไหม ยังไม่ได้เลิกนี่ แล้วแต่เพลงแล้วก็ พวกเรายังมีชีวิต เรายังมีลมหายใจ ถ้ายังไม่ตายจากกันไปซะก่อน รอนะ 45 ปีแค่อีก 3 ปีเท่านั้นเองนะ ครับพี่น้อง ครับแล้วเจอกันครับพี่น้อง
ยังเป็นเด็กๆตุ๊กตาที่ตัวเล็ก